วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ ต่อให้ผมอยู่ไกลแค่ไหน ผมก็ต้องบินไปหาเธอนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของคุณนายนะครับ ซึ่งเป็นวันเกิดของภรรยาผมเอง วันนี้นะครับเราจะอยู่กับเธอทั้งวันนะฮะ เราจะพาเธอไปเที่ยว เธออยากทำอะไรก็ไปนะฮะ เราก็จะตามใจเธอทุกอย่างนะครับ อันนี้นึง เดี๋ยว ลองมือลองมือ ขอบคุณที่เธอทนเหนื่อย ทนแดด ทนร้อน ทำงานด้วยกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ
อันนี้เป็นตัวเมียไข่ แล้วอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นหัวไข่ค่ะ
หัวไข่อ๋อ
มันตกทั้งสองรอบแล้วเนี่ย เออ
จาก ฟาร์มเลยครับสดๆเลยฮะ กำลังผ่าท้องแหวะท้อง
โอ้ตัวนี้มันหัวเต็มเลย
โอ้โหมันมากฮะ แต่ว่า กุ๊กนี่มือสั่นเลยนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้โดนเหล้าขาวนะฮะผ่าออกมาแล้วนะครับเหลือง
มันเล็บเลย
สวยงามครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวไปย่างกันฮะ
เขียน เขียนเขียนชื่อจองจองแล้ว
จองไว้แล้วนะฮะ นี่ครับวิธีย่างกุ้งนะฮะแบบกุ้งลอยฟ้านะฮะ ดูครับโอ้โห ดูนี่ครับกุ๊กนะครับ
เอาไว้อกไก่
อื้อหือ มาลองชิมก่อนนะครับ อื้อหือ อื้อหือ กุ้งเน้นๆเลยนะครับ อื้อหือ สำหรับเธอครับ เจ้าของวันเกิดวันนี้นะฮะ อื้อหือ กุ้งผ่าท้องนะฮะ โอ้โห สูตรภัตตาคารเลยฮะ
อืม
โอ้โห ภัตตาคารบ้านนาครับ โดยนี่ครับ กุ๊กครับ <laughs> โอ้โห
ปาดปาดโค้ง
เมนูวันนี้นะครับ หลากหลายเลยนะฮะ โอ้โห ดูครับ และที่สำคัญครับ เจ้าของวันเกิดนะฮะ เป็นกุ๊กเองด้วยครับ วันนี้ฮะ โอ้โห บริการตัวเองนะฮะ กุ๊ก <laughs> เจ้าของวันเกิดฮะ <laughs> ย่างเสร็จแล้วนะครับ มา <laughs> น่ากินเลยฮะ เดี๋ยว เรามากินกันฮะ ว่าเป็นอย่างไรครับ <laughs> นี่ครับ กุ้งตัวแรกฮะ นะ เจ้าของวันเกิดจะเป็นคนแกะตัวแรกเลยนะฮะ กุ้งตัวใหญ่มากครับ มา น่ากินเลยทีเดียว เอาแกะสักทีสิอ่ะ
เด้งๆสดๆโอ้
โอ้ยครับ
น้ำจิ้มนะคะ
นี่น้ำจิ้มนะครับ อืม นี่นะฮะ อืม
ไม่ต้องจิ้มเยอะนะคะเพราะมันเค็ม
อืม แล้วก็เข้าปากครับ เข้าปากฮะ
อืม
โอ้โห สมใจฮะ สมใจเขาเลยฮะ อื้อหือ อร่อยไหมครับ นั่นน่ะ <laughs> เท่าไหร่ละจ๊ะ อายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
อายุสี่สิบสอง
<laughs> เป็นสาวแล้วนะเนี่ย
เออ
ไป
ไป
มาเด้อ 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 <laughs> โอ้โห ควันฉุยน่ากินจริงๆฮะ นี่ครับ
พอมันเลย
โอ้โห
นี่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 
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เชอะ เออ เออ
ทำไมนะวันนี้
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เชอะ เชอะ เออ เอ้า เฮ้ย
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอ้า เชอะ เชอะเชอะ เออ เออเออ Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you.
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แหมเรานึกว่า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หมอลำ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้วันอะไรคะ
วันเกิดอาณาวันที่สาม
วันที่สิบแปดค่ะ
วันที่สิบแปดนะคะ อันนี้เป็นเค้กของอันนะ อันนี้เหมือนของน้องพาวเป๊ะเลยค่ะ เป๊ะเลย
หนึ่งสองสาม
ขอให้อันนามีความสุขให้อันนา